บทที่เท่าไหร่ ชี้ชี้แล้วชี้ บทที่2
บทที่สอง
ภู
ภูผา
โอเค เอาครูดูอยู่ลูก ตั้งใจ อ่านว่า
ภูผาพ่อแม่ หา ให้
ดอยไดไม่โทร
ได้
ต่อไป ดอยอี
ดี
ดอยอีดีจอยใจ
ใจ
อ่านว่า
ดีใจ ดูแล
จ้ะ
รัก
โอเค ต่อไปหน้าต่อไป
ไปภู
ภูผา
ผา มีพ่อภูผามีแม่ พ่อให้ภูผา มาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว พ่อให้ ภูผาดูแลใบบัว
เริ่ม ภูผา
ภูผา
รัก
รัก
รักใคร
ใบบัว
เอาต่อไป
ภูผาใจดี
ดีใจ
ดีใจ ได้ ดูแลใบบัว ภูผา รักใบบัว
ใบบัวลูกใบบัว สระอัว ใบบัว
ใบบัว
ภูผา
ภูผา ใจดี
ดีใจ
ดีใจ ได้
ดออูดู ลอยแล
ดูแล ใบบัว ใบบัวใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผา รัก ใบบัวรักใบบัว
อ่านหนังสือเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เก่งจังเลย
ภูผา
เก่งแท้
รัก พ่อแม่รัก ใบบัวรักใบบัว
โอ้โห มีดนตรีด้วย <laughs>
ตรงดีเหมือน
อารมณ์ดีเลย ลองอ่านให้มันออกเด้อ ดังๆเด้อ พูดดังๆกับครู เอาเร็วๆ ต่อไป
ใบบัวใบบัวรักภูผารักพ่อ รักแม่
มันอ่านออกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ครูเก่งเว้ย ครูเก่งหรือโบตันเก่ง ฮะ ครูเก่งหรือโบตันเก่ง
แต่เก่ง
โอ้ กอไก่
กอไก่ว่ากอกอจอจานอ่านว่าจอ
ดอชฎา
จอชฎาอ่านว่าจอ
เออตอประตัก
ตอตะอ่านว่าตอ
โอ้ยเก่งเถอะวะ ดอเด็ก
เด็กอ่านว่าตอ
เออ
ตอเต่าอ่านว่าตอ
อืม
มอไม้อ่านว่าบอ
ไม่ใช่บอไม้ปอใบไม้ ปอใบไม้
ปอปลาอ่านว่าปอ
อืม
อาอ่านว่าวอ
อ
กอไข่อ่านว่าขอ
จ้า
พอพาอ่านว่าปอ
ผอผึ้งลูก
ผอพึ่งอ่านว่าฮอ
ผอ
หอพึ่งอ่านว่าผอ
เก่งมากค่ะ
สอเสืออ่านว่าสอ
อืม
สอรอสอ
อืม
สอสอ
<laughs> หอหีบลูก
หอหีบอ่านว่าหอ
อืม
งองูอ่านว่ารอ
อืม
ปอปลาอ่านว่าพอ
พอพอ
ปอปลาอ่านว่าพอ
จ้ะ พอสำเภา
พอสำเภาอ่านว่าพอ
อืม
มอม้าอ่านว่าพอ
มอ
มอม้าอ่านว่ามอ
อืม รอเรืออ่านว่ารอ
รอเรืออ่านว่ารอ รอเรืออ่านว่ารอ
อืม หนึ่งอ่านว่า <laughs> I love you หนึ่งอ่านว่า
หนึ่งอ่านว่านอหนึ่งอ่านว่านอ
หนึ่ง หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งเหรอ
หนึ่งอ่านว่าหอนออึนอหนึ่ง
อ่าสองอ่านว่าสอง
สองอ่านว่าสอง สามอ่านว่าสามสี่อ่านว่าสี่
สามอ่านว่าสาม สี่อ่านว่าสี่
ห้าอ่านว่าห้า
โอ้เก่งเลย คราวนี้สระอี
สลีอ่าน
กออี
ว่า
ก
กออีกีีจอ
จออีจีโอ้เก่ง
อีจี ตออีดี
อ่า
ตออี
ตออี ตี
ตี ตีตีตี บอ อีบี
อืม
อาอีอี
ปี บออีบีปออีปีออีอี
ออีบ
ต่อไปีสระอูใช่ไหมลูก เอาพูดสิ กออูก
กออูกูู
จอ
จออูจู
ดอ
ตออูดู
ตอ
ตออูตู
บอ
ปออูบู
โอ้ปอ
ปออูปู
อ
ออูอู
โอ้เก่งจังต่อไปสระอะไรสระอีสระ
อู อืม
ดออีด
ดี
ี รออี
ด
รีี สออีสีผออีผี
สี ผี
รออู
ด
รููปออู
ป
ปูู พออู
ท
วููปออา
ปา
ปา พออาพา
พา
ลออา
ลา
ลา ผออาผา
ผา
หออาหา
หา
อันนี้ล่ะอ่านว่าอะไร
ภูผา
อืม
มาหา
จ้ะ
ตาลู
อืม
ภู
นา
นาปูนา
อา
อา
รี
นาอารี
ดออีดีจอไอใจ ดีใจ
ดีใจ
เก่งสุดท้ายแล้ว ภูผา
ภูผาดูแลใบบัว ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนภูผา
เพื่อนกับ เพื่อนภูผา
อืม
ภูผาดูแลใบบัวภูผาดูแลใบบัว
จ้ะ จ้ะ
ภูผามีเพื่อนกัน ข้ามตัว
โตช้างตัว ข้างตัวหรือเปล่า เออ ภูผามีเพื่อนข้างตัว
ชื่อใบบัวชื่อใบบัวชื่อใบบัว
เก่งมากค่ะ